งานงานบัดขอเสียงพัดสวดมัดยกมือบัดชันเดจ้าโผล่ฝากก่อนพี่เสื้อจัมปูใส่แบนไหนได้ไหมทำไมครับท่านมีผัวแล้วจะมาจาะถามผมทำไมครับเขาจะดูว่างานดีหรือเปล่าตายแล้วคือเล่นหัวเสียหายนั่นี่งไม่รักมาให้ความหวันทำไมเออ เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วพื่ดีเซนาดีนี่สใช่หรืเปราเาตให้เปนกองแล้วถ่ายรูเปกอ่าน่ย่าแท้าขไปเปลี่ยนชุดหน้อไปเปียนชุมป้อ่อนพี่เพช่เปล่า